สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้นะครับน้องนะครับ ได้นะครับพระปิดตากระหนกข้างล้านรวยๆนะครับ มาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ อีกโอ้โหเยอะอยู่นะ วันนี้ได้มาเยอะพอสมควรเลยพี่ชายนะครับ หวังว่าพี่ๆจะถูกใจกันบ้างนะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็นะ บอกเลยว่าสวยๆหลายองค์นะพี่นะ สวยๆหลายองค์เลยนะครับยังไงก็ฝากดูนะครับ ฝากจับจองกันด้วยนะครับ เป็นรายการนำฤกษ์ทุกองค์นะครับ แล้วก็พิธีนะครับ ไม่ต้องพูดถึงสำหรับรุ่นนี้นะฮะ รุ่นนี้ออกที่สวนสงฆ์เกเปะนะครับ หรือสวนสงฆ์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับนะฮะ สวนสงฆ์นี่จะอยู่ใกล้ๆกับวัดเก่าหลวงปู่วัดโพธิอาจและก็ธรรมอุทยานนะครับ อยู่ทางด้านหลังนะครับ ใครไปธรรมอุทยานนะครับ สามารถแวะไปได้ที่สวนสงฆ์และวัดโพธิสะอาดได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็มารับชมกันที่พี่ชายนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนสำหรับ อี พี เย็นนี้น้องก็เอาพระปิดตามาแบ่งปันให้พี่ๆในราคาพิเศษกันเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวมาลองรับชมไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับ รีบจับจองกันเลยนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะครับ รายการแรกครับมาเป็นองค์นี้เลยนะครับนะได้มาเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นกับรายการนี่ฮะนี่รายการนี้เลยเลข code number หมายเลขยี่สิบสี่ครับสำหรับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อหุ้มแผ่นทองคำครับนี่หุ้มแผ่นทองคำครับรายการนี้ฮะหุ้มแผ่นทองคำนี่ฮะรายการนี้นะนี่ นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์ที่เด็ดเลยนะครับผมขอแบ่งปันให้ในราคาเดิมครับองค์นี้แบ่งปันที่แปดร้อยบาทครับรายการที่หนึ่งฮะ สำหรับรายการที่สองครับมาลุยกันต่อครับสำหรับรายการนี้เลข code number หมายเลขสิบหกครับรายการนี้เป็นเนื้อมนต์ฟ้าประทานพรนะครับองค์แดงตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกนะฮะ นี่ฮะกำไลทองทิพย์คู่และก้อนทองตรงกลางนะครับเป็นรายการนำฤกษ์ทุกองค์นะเลข code number สิบหกนะครับองค์นี้แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สอง ต่อมารายการที่สามนะครับเลข code number หมายเลขสิบเก้าครับรายการนี้ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อมนต์มหาสมุทรองค์แดงนะครับตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกกำไลทองทิพย์คู่นะครับฝังหมุดณตรงกลางนะครับรายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สาม ต่อมารายการที่สี่นะครับรายการนี้เลข code number หมายเลขสี่ตัวเดียวหลักเดียวครับรายการนี้เป็นเนื้อมนต์มหาสมุทรองค์น้ำเงินนะครับตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกฝังทองทิพย์คู่ฝังอ่าข้อมกำไลนะครับฝังครดนะฮะฝังครดนะนะฮะจีวรสายสิญจน์นะฮะนี่รายการนี้รายการที่สี่ก็สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับเลข code number หมายเลขยี่สิบสี่ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อเกสรโรยพลอยโรยเพชรนะครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับองค์ไหนสองร้อยยี่สิบบาทสามารถจับคู่คู่ละสี่ร้อยบาทได้เลยนะพี่นะ นะครับนะต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ชายเลข code number หมายเลขสิบหกครับรายการนี้รายการที่หกเนื้อเขียวมณีหยกโรยพลอยเสกฝังบุตรนะรายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่หกครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับรายการนี้เลข code number นะครับหมายเลขเจ็ดนะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อดำนะครับนะโปร่งนะเนื้อดำโปร่งธรณีโรยแบงค์เสกตะกรุดทองทิพย์สี่ดอกกำไลทองทิพย์คู่รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่พร้อมจัดส่งครับรายการที่เจ็ดฮะ ต่อมารายการที่แปดเลข code number หมายเลขเบิ้ลนะฮะเลขสองสองครับรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปโรยแบงค์เสกฝังหมุดนะครับรายการนี้รายการหน้ากากรายการเซอร์ไพรส์หลังตะกรุดสามกษัตริย์ขอสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายรายการที่แปดครับต่อมารายการที่เก้าครับรายการที่เก้าโหจัดเต็มจริงๆพี่กับเนื้อนี้เลข code number หมายเลขยี่สิบหกรวมกันได้แปดรายการนี้เป็นเนื้อเทพเจ้าสายฟ้าองค์แดงตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกกำไลทองทิพย์คู่สะดือแผ่นทองขลับตัดครับรายการนี้ขอสี่ร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่เก้าครับ ต่อมารายการที่สิบเลข code number หมายเลขห้าครับรายการนี้เป็นองค์ขาวตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกกำไลทองทิพย์คู่โรยพลอยนพเก้าครับเลข code number หมายเลขห้าครับรายการนี้รายการที่สิบขอสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้เลข code number หมายยี่สิบรายการนี้นะครับตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกกำไลทองทิพย์คู่นะครับและก็ฝังโคลดนะฮะรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่ สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองรายการนี้สวยๆเลยพี่ชายเลข code number นี่ครับหมายเลขสิบเก้าครับรายการนี้รายการที่ สิบสองนะครับเนื้อบนสะกดทับองค์น้ำเงินตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกกำไลทองทิพย์คู่สะดือแผ่นทองขลับตัดฝังเพชรครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับที่สามร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการนี้สามร้อยแปดสิบบาทครับรายการที่สิบสองฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สิบสามฮะนี่ฮะรายการที่สิบสามครับสวยๆเลยพี่ชายเลข code number หมายเลขแม่ทัพด้วย นะครับ รายการนี้เป็นมนต์มหาสมุทรองค์ดำนะครับตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกนะครับกำไลทองทิพย์คู่ฝังบุญนะนะครับและเลข code number นะครับหมายเลขหนึ่งด้วยพี่จ๋านะครับองค์นี้ขอสามร้อยแปดสิบบาทพอครับพี่ชายรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับเลข code number หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อมนต์มหาสมุทรองค์แดงตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกกำไลทองทิพย์คู่ฝังหมุดนะครับรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายจัดเต็มพี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบห้ารายการนี้รายการที่สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อมนต์มหาสมุทรองค์น้ำเงินตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกกำไลทองทิพย์คู่ เลข code number หมายเลขครับรองแม่ทัพครับหมายเลขสองครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบห้า ต่อมาครับรายการที่สิบหกเลข code number หมายเลขสิบเก้าครับ รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปโรยตะไบทองฝังหมุดนะครับ รายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับพี่ชายรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการนี้เลข code number หมายเลขสิบห้าครับ รายการนี้เป็นเนื้อแดงสุริยคาตโรยพลอยเสกตะกรุดเงินแท้สองดอกครับรายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับตะกรุดทองไอ้ตะกรุดเงินสองดอกนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ชายเป็นรายการที่สิบแปดครับรายการนี้เป็นเนื้อเทพอัคคีองค์แดงตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกหลังฝังตะกรุดทองทิพย์อีกห้าดอกนะพี่จ๋ารายการนี้เลข code number ตัวเดียวครับหมายเลขแปดครับเลขรวยพี่ชายเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทครับสำหรับรายการที่สิบแปดฮะ ต่อมารายการที่สิบเก้าครับรายการนี้สวยๆเลยเลข code number หมายเลขสี่ตัวเดียวหลักเดียวครับ รายการนี้นี่ครับเป็นเนื้อเทพนะฮะมหานาทีองค์ขาวตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกกำไลทองทิพย์คู่สะดือแผ่นทองข้าวหลามตัดฝังเพชรนะครับรายการนี้สวยๆเลยพี่ชายแบ่งปันให้พี่ๆที่สามร้อยแปดสิบบาทนะครับรายการที่สิบเก้า ต่อมารายการที่ยี่สิบรายการนี้จัดเต็มครับพี่ชายเลข code number หมายเลขสิบครับรายการที่ยี่สิบรายการนี้เป็นเนื้อเทพอัคคีองค์น้ำเงินนะครับตะกรุดทองทิพย์แปดดอกแผ่นลือแผ่นทองข้าวหลามตัดมือแผ่นทองจีวรสายสิญจน์ฝังตะกรุดนาทองทิพย์อีกห้าดอกด้านหลังพี่รายการนี้ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายน่าจะเหลือเพียง นะครับสององค์นะพี่นะวันนี้จะมีสององค์นะครับสำหรับรายการนี้รายการที่ยี่สิบ ต่อมารายการยี่สิบเอ็ดครับรายการนี้เลข code number หมายเลขสิบเจ็ดครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้มนต์มหาสมุทรองค์แดงตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกกำไลทองทิพย์คู่ฮะรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบเอ็ดฮะ ต่อมารายการที่ยี่สิบสองนี่อีกองค์นึงพี่นะอีกองค์หนึ่งนะองค์นี้นะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อเทพอัคคีองค์เหลืองนะครับตะกรุดทองทิพย์แปดดอกตะดือแผ่นทองข้าวหลามตัดตะดือฝังเพชรนะครับรายการนี้เอาไปเหมือนเดิมพี่ราคาเท่ากับองค์เมื่อคู่เลยนะครับขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบสองนะครับนะนี่ ต่อมารายการที่ยี่สิบสามครับนะสวยๆเลยพี่ชายเลข code number หมายเลขสิบแปดรายการยี่สิบสามรายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำโรยพลอยเสกตะกรุดทองทิพย์สองดอกเอาไปสองร้อยยี่สิบบาทพี่ชายสองร้อยยี่สิบบาทจับคู่สี่ร้อยนะพี่นะเลือกได้เลยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบสี่ฮะรายการยี่สิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปโรยพลอยเสกฝังหมุดนะเลข code number หมายเลขหกกระดกซับฮะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่นะครับสองร้อยยี่สิบบาทครับ ต่อมารายการยี่สิบห้าครับรายการนี้เลข code number หมายเลขสองรองแม่ทัพพี่ด้านหลังตะกรุดสามกษัตริย์ด้านหน้านะครับเป็นเนื้อโอมนฟ้าพระองค์ประธานของขาวตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกครับพี่ชายตะกรุดทองทิพย์คู่ฝังหมุดนะฮะรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายนะครับจัดให้นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกฮะ รายการนี้ครับเป็นเนื้อเขียวมณีหยกโรยแบงค์เสกฝังหมุดนะครับนะเลข code number หมายเลขสิบห้าเอาไปพี่ชายสองร้อยยี่สิบบาทครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับรายการยี่สิบเจ็ดองค์นี้สวยๆเลยพี่ชายเลข code number นะครับหมายเลขหกนะครับเนื้อเทพเจ้าเจ้าสายฟ้าตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกกำไรทองทิพย์คู่สะดือแผ่นทองขลับตัดครับองค์นี้ขอสามร้อยแปดสิบบาทพอครับพี่ชายนะครับสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบแปดครับรายการยี่สิบแปดรายการนี้สวยๆเลยพี่ชายเลข code number หมายเลขสี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อมนต์พยัคฆ์อาคีองค์ขาวตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกกำไรทองทิพย์คู่ฝังมุนนะครับรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบแปดครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบเก้าครับรายการนี้ฮะ รายการนี้เลข code number หมายเลขแปดรายการที่ยี่สิบเก้าด้วยนะครับรายการนี้เป็นเนื้อเทพหาปัตตภีองค์ดำนะครับรายการนี้จะเป็นตะกรุดทองคำนะครับนะสองดอกนะฮะตะกรุดทองคำสองดอกและก็กำไลเงินล้อมแปดดอกกำไลเงินล้อมแปดดอกนะพี่นะเลข code number หมายเลขแปดด้วยตะกรุดทองคำองค์นี้น่าจะเหลือเพียงแค่องค์เดียวหรือเปล่านะพี่นะผมขอพิเศษเลยแล้วกันนะผมขอองค์นี้ขอที่หกร้อยบาทนะครับพิเศษให้เลยขอหกร้อยบาทพอพี่สำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้าครับ ต่อมาครับรายการที่สามสิบครับรายการนี้ฮะ นี่ฮะเลข code number หมายเลขสิบ สิบเอ็ดนะครับเลขเบิ้ลด้วยรายการนี้ตะกรุดเงินสองดอกนะครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายสำหรับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่สามสิบฮะ ต่อมารายการที่สามสิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อเกศนาเกสรนะครับด้านหลังปิดแผ่นทองเต็มครับเลข code number หมายเลขยี่สิบเก้านะครับตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกครับพี่ชายรายการนี้ขอที่สามร้อยพอพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับต่อมารายการที่สามสิบสองครับรายการนี้ตะกรุดเงินแปดดอกครับพี่ชายเลข code number หมายเลขหกฮะรายการนี้ตะกรุดเงินแท้แปดดอกนะพี่นะผมขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่สำหรับรายการที่สามสิบสองฮะ ต่อมารายการที่สามสิบสามรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปนะฮะโรยแบงค์เสกฝังโครสนะครับเลข code number หมายเลขสามครับรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สามสิบสามฮะ ต่อมารายการที่สามสิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปนะฮะโรยจีวรสายสิญจน์นะครับนะฝังโครสนะนะครับเลข code number หมายเลขสิบเก้ารายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สามสิบสี่ฮะ ต่อมารายการที่สามสิบห้าครับรายการนี้ตะกรุดทองทิพย์นะฮะเก้าดอกพี่ชายหลังปิดทองเต็มครับเลข code number หมายเลขยี่สิบเก้าครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทครับนะฮะรายการนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ชายสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบห้าครับ ต่อมารายการที่สามสิบหกเลข code number หมายเลขทับนะแม่ทับนะครับหมายเลขหนึ่งครับรายการนี้นะครับตาตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกนะเอาไปเท่าเดิมพี่ชายนะผมขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบหกครับ ต่อมารายการที่สามสิบเจ็ดรายการนี้เป็นรายการเนื้อเขียวมณีหยกเลข code number หมายเลขสิบสองนะครับรายการนี้โรยจีวรสายสิญจน์ฝังโค้ดนะครับรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับขอสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายต่อมารายการที่สามสิบแปดรายการนี้ตะกรุดทองทิพย์หรือเปล่าพี่นะครับรายการนี้เลข code number หมายเลขสามสิบเจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อเหลืองบุษราคำโรยพลอยนพเก้าตะกรุดทองทิพย์สี่ดอกนะฮะกำไลทองทิพย์คู่นะครับรายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบแปดครับ ต่อมารายการที่สามสิบเก้าครับรายการสุดท้ายครับพี่ชายรายการนี้นะครับเลข code number หมายเลขแปดตัวเดียวหลักเดียวหมายเลขรวยครับสำหรับรายการสุดท้ายรายการนี้พี่เนื้อเกสรเข้มรวยแบงค์เสกกำไรเงินทองนะครับนี่กำไรสองสีนะพี่ชายนะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเก้าครับขอสองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายพิเศษให้ครับสำหรับ อี พี เย็นนี้นะครับนะยังไงฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ